สวัสดีครับคุณเดชนะครับผมในคุณเดชนะครับจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ
สวัสดีครับผมครับผม
ผู้ช่ำชองในธุรกิจอาหารมาหลากหลายปี
ก็ไม่ขนาดนั้นครับผม
<laughs> พี่อยู่มากี่ปีแล้วครับผมกับธุรกิจอาหาร
11 ปีครับปีนี้ความจริงเป็นครบรอบ10 ปีของเราพอดีครับเข้าไปที่11
เข้าไปที่11นะครับจริงๆในกลุ่มของเราเนี่ยมันมีร้านอาหารอะไรบ้างครับ
ครับผม คือในเครือเราทั้งหมดโดยรวมก็จะมีทั้งหมด55 สาขานะครับ
ครับผม
หลักๆก็คือจะมีแบรนด์ขนมเซอร์ฟรี
ครับผม
แล้วก็ Kyo Roll En นะครับแล้วก็อาหารคาวก็จะมีเทโรกะเกียวซา
อ่าฮะ
นะครับ
ซึ่งก็จะเน้นเรื่องของอาหารญี่ปุ่นซะเยอะ
ใช่คือทุกอย่างจะเป็นคอนเซ็ปต์ของญี่ปุ่นหมด
จริงๆแล้ว Kyo Roll En เนี่ยเราก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะเราจะไปที่ห้างที่ไหนเนี่ยก็จะเห็นเต็มไปหมดเลยมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่คราวนี้แตกลายมาอีกไม่ใช่ Kyo Roll En อย่างเดียวเอาเราพูดถึง
ครับผม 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 ครับ ใช่
Kyo Roll En ก่อน Kyo Roll En จริงๆขายอะไร
เกียวโรเอ็นนะครับก็คือมันจะเป็นขนมคาเฟ่สไตล์เกียวโต
ครับผม
ซึ่งหลักๆเนี่ยวัตถุดิบขึ้นชื่อก็จะมีชาเขียวเกียวโตนะครับแล้วก็ถ่านไม้ไผ่ที่เราเรียกว่าซูมิ
ครับ ครับ
คือเป็นเจ้าแรกครับที่เราเอาถ่านไม้ไผ่เนี่ยมาผสมกันในไอติม
ครับผม
ครับผม
ซึ่งดูจากภายนอกเรานึกว่าเอ้ยเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นมาจริงๆแล้วเป็นการศึกษาจากคนไทยแหละซึ่งเอาของดีที่สุดจากประเทศญี่ปุ่นมาทำที่นี่
ใช่ครับ มาทำอะไรครับผมทำเองครับ
มาทำตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดสร้างชื่อคือ soft serve ใช่ไหมที่เป็นชาเขียวกับ
ถูกต้อง
charcoal แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นี้แล้วตอนนี้ขยายลายขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับที่เห็นอยู่นะครับก็คือจะเป็นคอนเซปต์ใหม่ที่เรียกว่า Kyo Café and Meal
ครับ มันเป็นยังไงครับคอนเซปต์นี้
คือ Kyo Café and Meal นะครับคือมันจะเป็น all day dining
ครับ
นะครับซึ่งในร้านเนี่ยก็จะมีขนมของ Kyo Roll En อยู่แล้วบวกกับอาหาร
ครับ ครับ
ซึ่งอาหารเนี่ยคือคอนเซปต์ก็คือจะเป็น clean light and quick
อือฮึ
clean and light เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทานง่ายสบายท้องครับ quick เนี่ยก็คือเป็นอาหารจานเดียว
ครับ
ครับผมก็คือ
แต่ไม่ใช่อาหารแบบว่าฟาสต์ฟู้ดไม่ใช่ทำใหม่ทำสดทุกอัน
ไม่ใช่ครับผมคือผมคิดว่าเนี่ยมันตอบโจทย์ผู้บริโภคสมัยนี้คือต้องการอะไรสะดวกอร่อยแล้วก็รวดเร็ว
ครับ laosebpenrueang มาทั้งทีต้องมีเมนูแนะนำเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยครับวันนี้จะแนะนำเมนูอะไรดีครับ
ก็คือหลักๆในร้านเราครับจะมีทั้งหมด3หมวดนะครับผมหมวดแรกเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวต้มโอชาสึเกะนะครับแล้วก็จะมีพาสต้า
ครับ พาสต้า
นะครับผมแล้วก็หมวดที่3ก็คือจะเป็นโซเมน
เอาละครับถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปข้างในเลยนะไปดูเมนูว่าแล้วก็วิธีการทำทำอย่างไรบ้างไปเลยครับผม
ครับผม ได้ครับผมเชิญเลยครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาบุกถึงในครัวนะครับผมเราจะมาดูส่วนผสมและวิธีการทำแต่ก่อนอื่นเลยต้องถามว่าจริงแล้วญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีหลายภูมิภาคนะแต่ละภูมิภาคก็จะมีความแตกต่างเรื่องของอาหารกันไป
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ
ถ้าพูดถึงทางร้านเนี่ยเป็นญี่ปุ่นส่วนไหนครับผม
เป็นญี่ปุ่นเกียวโตครับ Kyo Roll En เกียวนี่คือหมายว่าเกียวโต
อ๋อนึกว่าเกียวที่แปลว่าหมุนหมุนเกลียวเกลียวไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ครับคือย่อ อ๋อไม่ใช่ครับเกียวคือเกียวโต
อ๋อเกียวโตครับผม
ใช่ซึ่งขนมเราเนี่ยก็คือสไตล์เกียวโตเพราะฉะนั้นอาหารเราอ่ะมันก็ต้องเป็นเกียวโต
ก็ต้องไปเกียวโตเหมือนกันจุดเด่นของอาหารเกียวโตอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ คือเกียวโตเนี่ยครับคืออาหารเขาเนี่ยคือทุกอย่างจะปรุงด้วยที่เขาเรียกว่าดาชิ
ดาชิคือ
ใช่ครับดาชิก็คือเหมือนน้ำซุปคือถ้าบ้านเราก็คือน้ำซุปเคี่ยวกระดูกหมู
อือฮึ
แต่ที่เกียวโตเนี่ยคือเอาสาหร่ายแห้งคอนบุ
อืม
สาหร่ายแห้งนะครับแล้วก็ปลาคัตสึโอะก็คือปลาฝอย
ครับ
มาทำเป็นน้ำซุปตัวดาชิ
แค่นี้เองมีแค่สาหร่ายกับปลาฝอยเพื่อทำน้ำซุปเลย
ใช่ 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 ซึ่งร้านเราก็คือเอาน้ำซุปตัวเนี้ยมาผสมกับแต่ละเมนู ใช่
เมนูที่เราสาธิตวันนี้คือเมนู
ซึ่งเมนูวันนี้นะครับก็คือจะเป็นมัทฉะแซลมอนคาโบนาร่า
มัทฉะ แซลมอน
คาโบนาร่า
คาโบนาร่ามัทฉะมันก็คือชาเขียว
ชาเขียวครับซึ่งชาเขียวเราเนี่ยก็คือเป็นชาเขียวตัวเดียวที่เราใช้กับตัวขนม soft serve เรา
มันพิเศษไงครับตัวนี้ชาเขียวของเรา
ซึ่งชาเขียวเนี่ยเรานำเข้ามาจากที่เกียวโตเลยครับซึ่งเกียวโตเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องมัทฉะอยู่แล้ว
อืม
คนญี่ปุ่นเชื่อว่าคือเป็นที่ที่ปลูกชาเขียวที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่น
อ๋ออ่ะ
ครับซึ่งของเราเนี่ยเราก็ไปคัดมาจากเมืองอูจิที่ในเกียวโต
เมืองอุจิแหล่งที่มาของชาเขียวชั้นเลิศนี้เป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ในเขตเกียวโตค่ะได้มีการบันทึกไว้ว่าเป็นเมืองที่ปลูกชาเขียวแห่งแรกในประเทศญี่ปุ่นโดยตามตำนานเล่าขานว่ากันว่ามีนักบวชชาวญี่ปุ่นได้นำเมล็ดพันธุ์มาจากประเทศจีนและเลือกเมืองอุจิเป็นที่เพาะปลูกเนื่องจากล้อมรอบไปด้วยภูเขาแม่น้ำและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อากาศก็บริสุทธิ์รวมถึงมีอุณหภูมิความเย็นในช่วงเวลากลางวันกลางคืนที่ค่อนข้างแตกต่างกันซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของชาคุณภาพดีนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของชาเขียวที่ดีที่สุดของเมืองอุจิที่รู้จักกันแพร่หลายค่ะแล้วก็ทำให้ประชากรกว่าครึ่งในเมืองนี้ได้สืบทอดการปลูกชาต่อกันมานานกว่า 800 ปีแล้วล่ะค่ะปัจจุบันชาวญี่ปุ่นเองนะคะจะเรียกชาที่ปลูกใน4จังหวัดคือจังหวัดเกียวโต นารา ซากะ มิเอะที่ได้ผ่านกระบวนการแปรรูปในเมืองเกียวโตว่าอุจิชะผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อและเป็นที่รู้จักในระดับโลกนั่นเองค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจของเมนูนี้มาจากอะไรทำไมต้องเอาชาเขียวมาผสมในคาโบนาร่า
ซึ่ง ที่เห็นตรงนี้นะครับตัวนี้ครับคือเป็นสีเขียวนี่คือเป็นซอสชาเขียว
ครับ
ซึ่งผสมกับน้ำดาชิ
อืม
นะครับแล้วก็
ซึ่งคิดค้นเองด้วยคุณเอกคิดค้นเองด้วย
ใช่
โอ
คือเราเป็น้เจ้าแรกครับที่เราคิดว่าชาเขียวเนี่ยมันสามารถเข้ากับ
อืม
ชีสคือคาโบนาร่ามีชีสอยู่แล้วปกติ
ครับ
กับไข่
อืม
นะครับปกติคนไทยก็คือจะ ชีสกับชาเขียวเขาจะกินเป็นขนม
ครับ
แต่เราเอามาทำเป็น
ทำเป็นของคาวได้
ใช่ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์เพราะว่าคือเหมือนคนที่มากินเกียวโรเอนเนี่ยเขาจะนึกถึงชาเขียว
ครับ
มาที่นี่ถ้าต้องการเป็นอาหารแล้วก็มีเมนูที่เป็นชาเขียวเหมือนกันก็
ขายดีด้วย
ตอบรับดีครับผม
ครับผมเอาละฮะส่วนผสมมีอะไรบ้างครับนอกจากตัวนี้
ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแซลมอน
เส้นสปาเกตตี้นะครับ ครับผม
อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง
ครับ
นะครับอันนี้แซลมอนที่เป็นฝอยๆเนี่ยคือเราจะลงไปผัดก่อน
อ่าฮะ
กับตัวน้ำซุปดาชิกับชาเขียวแล้วก็จบท้ายด้วยคือจะโรยด้วยพาสลีย์กับพริกไทยดำ
โอเคถ้างั้นเริ่มทำเลยดีกว่าครับผม
โอเคครับผม
เริ่มต้นเราตั้งกระทะก่อนเนาะ
ครับผมแล้วก็จะเอาตัวนี้ตัวซอสนะครับ
ตัวน้ำซอสนี่นะ ใส่เข้าไป ก็คือแค่ชาเขียวกับดาชิเลย
แล้วก็จะมีส่วนผสมของชีสครับเพราะคาโบนาร่าปกติจะเป็นชีสอยู่แล้ว
ชีสเข้าไป ครับผม
ครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของไข่
อืมก็อยู่ในนี้เรียบร้อย
นะครับ ใช่
อ่า
แล้วเราก็จะเอาเนื้อแซลมอนเนี่ยครับลงไปผัด
ครับ
ซึ่งสังเกตนะครับของเราเมนูทุกอย่างเนี่ยคือตอนนี้สุขภาพจะไม่มีน้ำมันอยู่ในร้านเราเลยเป็นร้านอาหารที่ไม่มีน้ำมัน
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับพัด
เอาละฮะ
ครับผม
ใส่เข้าไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้ผมได้กลิ่นของชีสแล้วก็ของ
ใช่
ชาเขียวมัน
ชาเขียวครับผม
ลอยขึ้นมาเตะจมูกทีเดียวเลยนะครับผม
ซึ่งเราก็จะให้ตัวซอสเนี่ยครับระอุขึ้นมานิดนึงให้มาเพิ่มความเข้มข้น
อือฮึ เอาละ
แล้วปิดไฟนะครับผมแล้วก็
โอเค
ใส่จานได้เลยครับ
ทีนี้เสิร์ฟเลย
เสิร์ฟเลยครับผม
มันเป็นความหอมแบบ ละมุนนะมีกลิ่นหอมของชีสเบาๆแล้วก็กลิ่นหอมของชาเขียวด้วยนะครับผม
ซึ่งแซลมอนตัวนี้ครับก็คือเราจะหั่นเป็นทั้งหมด5ชิ้นนะครับผมที่สำคัญคือตัวน้ำมันของข้างในตัวเนื้อแซลมอน
ครับ อือฮึ
เราจะหั่นเสร็จแล้วตัวน้ำมันก็จะออกมาที่เห็นอยู่นะครับ
อ๋อ
ใช่เพื่อให้มันไปคู่กับตัวเส้น
อ
แล้วตอนจบก็คือจะมีตัวหน่อไม้ฝรั่ง
ืม เข้าใจแล้วจริงๆจริงๆถ้าไม่หั่นเนี่ยมันก็ดูชิ้นใหญ่ๆแต่หั่นเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันออกมาทำให้รสชาติของมันดียิ่งขึ้นอ๋อ
ใช่ ถูกต้องครับผมแล้วก็ตอนจบก็คือจะมีพาสลีย์นิดนึงนะครับ
เรายอมที่จะเลือกความสวยงามไว้ทีหลังแต่เอารสชาติมาก่อน
ใช่ แล้วก็
ครับผม
จบด้วยพริกไทยดำครับผม
โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่มาทานที่ร้านเนี่ยก็ได้การผัดใหม่ในทุกๆจานเลย
ถูกต้องครับผมผัดสดทุกจานครับผม
แล้วก็เสร็จเลยใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม
ผัดไปคุยไปเผลอแป๊บเดียวเมนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาลุ้นกันว่าประสบการณ์การทานสปาเกตตี้คาโบนาร่าใส่ชาเขียวครั้งแรกของเฮียน็อตจะเป็นยังไง ไปนั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันที่โต๊ะเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับก็พร้อมที่จะชิมนะครับเมนูคาโบนาร่าชาเขียวครั้งแรกในชีวิตนะครับผมได้ข่าวว่าเป็นเมนูขายดีของทางร้านด้วยนะครับผม
ครับผม
เอาละฮะ
อาจจะต้องคลุกกับตัวน้ำซอสชาเขียวนิดนึงครับผม
นี่ดีกว่า ได้ครับผมมาคลุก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 กันนิดนึงกลิ่นหอม เย้ายวนเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลิ่นของชาเขียวตัวนี้นะฮะ
มันจะมีรสชาติขมๆนิดนึงของชาเขียว
มันเป็นรสชาติเอกลักษณ์ชาเขียวมากกว่า
ใช่ครับผม
ถ้าคนชอบนี่ชอบเลยมันหอมอ่ะ
ครับผม
คือมันจะหอมอบอวลอยู่ในปากอ่ะ มัน ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นของหวานไม่รู้สึกว่าทานชา รู้สึกว่าทานสปาเกตตี้ที่มีกลิ่นและรสชาติ ที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่รวมๆแล้วผมว่าโอเคมันเข้ากันได้ดีมากอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆควรจะมาลองที่สำคัญมันก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับโดยเฉพาะชาเขียวตัวนี้นอกจากเมนูนี้แล้วมีเมนูอะไรอีกวันนี้แนะนำเยอะแยะไปหมดเลย
อย่างตัวนี้นะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี่คือจะเป็นที่ผมบอกว่าเป็นโซเมนร้อนนะครับ
ครับผม
ที่เห็นอยู่เส้นเนี้ยก็คือเป็นเส้นโซเมนซึ่งตัวนี้จะหาทานยากที่ประเทศเรา
ครับผมมันต่างจากเส้นอื่นยังไงบ้างเส้นโซเมน
นะครับก็ คือมันจะเหมือนเป็นอย่างที่ผมบอกเป็นลูกครึ่งระหว่างอูด้งกับเส้นหมี่
อือฮึ
นะอูด้งเนี่ยมันจะเส้นหนาหนาใช่ไหมครับคือกินแล้วมันจะหนักท้อง
ครับ
อันนี้มันก็จะออกนิ่มๆเหมือนเส้นหมี่บ้านเรา
อืม
กินแล้วสบายท้อง นะครับแล้วที่เห็นน้ำซุปตัวเนี้ยก็คือจะเป็นน้ำซุปดาชิที่มันพิเศษสุดคือเราเอาไปต้มเพิ่มกับตัวเห็ดชิทาเกะ
อืม ครับผม
ซึ่งจะได้รสชาติของอูมามิ ซึ่งอูมามิของเราเนี่ยคือเป็นอูมามิธรรมชาติ 100%
อืม ธรรมชาติ 100%ไม่มีการปรุงแต่ง
ไม่ใช่อูมามิแบบปรุงแต่ง
ห้ามพลาดเลยคือน้ำซุปกับเส้นนี่แหละที่อยากจะรู้
ใช่ครับ
อืม
จะเป็นน้ำซุปดาชิ
คือน้ำซุปมันจะเบาๆอ่ะ
ใช่ครับ
หอมละมุนแบบเบาๆอะไรเงี้ยทานง่ายๆ
ใช่ที่บอกคือมันจะตรงกับคอนเซปต์ร้านเราคือกินง่ายๆสบายท้องครับคือกินแล้วไม่รู้สึกผิดต่อร่างกาย
แต่นี่ให้ แต่ให้เยอะมากเลยนะ <laughs> ให้เยอะจริงๆคุ้มค่าแต่ดีของที่มีประโยชน์ทั้งหมดเลยในนี้
ใช่ครับผม
เส้นที่บอกว่าเป็นเส้นโซเมนนะครับผสมผสานกันให้รสชาติที่แปลกไปแต่อร่อยนุ่มลิ้นเหมือนเดิมเนี่ยต้องลองชิมละ
เส้นโซเมน ครับผม ใช่
มันนุ่มๆทานแล้วมันรู้สึกเบาๆ
ใช่ ใช่ครับคือถ้าอุด้งมันก็จะหนาหน่อยมันจะหนักท้อง
ได้
ใช่
อันนี้แบบเบาๆนุ่มๆทานง่ายๆนะครับผม น่าจะชอบนะครับผมอ้าวต่อเลยครับ
ส่วนตัวต่อไปนะครับตัวนี้คือเราจะเรียกว่าเป็นมาเซโซบะนะครับ
มันคืออะไรครับมาเซโซบะ
มาเซถ้าแปลเป็นภาษาเราก็คือเหมือนกับเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เอามาคลุกกันมาเซก็แปลว่า mix
ครับผม
นะครับซึ่งข้างในเนี่ยคือจะเป็นเส้นชาเขียว
ครับ
แท้นะครับเป็นเส้นมัทฉะ
อ่าฮะ ครับ
ตัวนี้คือเป็นซอสชาเขียวส่วนตัวนี้คือจะเป็นเส้นชาเขียว
อ๋อ
นะครับมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วข้างบนที่เราเห็นอยู่คือเป็นไข่ออนเซ็น
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นไข่ปลาเมนไทโกะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆมะเขือเทศแตงกวาผักดองหรือไก่ชาซิวแล้วก็จะราดด้วยตัวดาชิโชยุ
อืม อ่าฮะ
ครับอันนี้จะทานเย็นนะครับผม
อันนี้ใส่เข้าไปเลย
ใช่ครับผม
โอเค
แล้วก็คลุกกันได้เลยครับผม
โอ้โหแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดนะครับนี่เป็นเส้นชาเขียวนะครับตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็คลุกกับตัวไข่ปลาเมนไทโกะกับไข่ออนเซ็นครับผม
ตัวนี้ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ
ใช่
ผักกาดดองแบบญี่ปุ่น
ใช่แล้วอันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายวากาเมะสด
ผ่านเมนูเส้นมาแล้ว3เมนูที่นี่ไม่ได้ขายเส้นอย่างเดียวด้วย
ครับผม ครับผมก็จะมี
มีเมนูข้าวเหมือนกัน
ใช่ซึ่งจะเป็นเมนู signature ของร้านเราอีกทางอันหนึ่ง
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
ที่เมื่อกี้ผมบอกคือที่เรียกว่าเป็นเรียกว่าข้าวต้มชาสึเกะ
อ่าฮะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นข้าวต้มสไตล์ญี่ปุ่นฉบับเกียวโต
ครับ อืม
นะครับซึ่งจุดเด่นของร้านเนี้ยก็คือจะเป็นตัวน้ำซุปดาชิตัวนี้
อื
ใช่ก็คือจะเป็นข้าวคนญี่ปุ่นเวลาทานเนี่ยก็จะเป็นข้าวสวย
ม ครับ
แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะโปะอะไรข้างหน้า
อืม
แล้วก็มีเครื่องเคียงแล้วก็จบด้วยตัวน้ำซุปดาชิตัวนี้
อืม ก็คือเทเข้าไปเลย
ใช่ครับกินเหมือนข้าวต้ม
อ๋อทานแบบข้าวต้มเลย
ใช่ ซึ่งดาชิตัวนี้ครับร้านเราจะมี2แบบนะครับแบบแรกก็คือเป็นดาชิ
ครับ
original
อืมครับ
ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบดั้งเดิมก็คือจะกินดาชิผสมกับชาเขียว
อันนี้เลือกแบบ original ให้นะฮะเครื่องเคียงล่ะครับมีอะไรบ้างครับ
ใช่ เครื่องเคียงนะครับก็คือเริ่มจากตรงนี้คือจะเป็นไข่ปลาอิคุระไข่ปลาแซลมอนแล้วก็แซลมอนนะครับแล้วก็ผักกาดดอง
ครับผม อือฮึ ผักกาดดอง
แล้วก็โรยด้วยสาหร่าย
อือฮึ
แล้วที่เห็นกลมๆตัวนี้คือมันจะเป็นข้าวพองญี่ปุ่น
อ๋อ
ที่เราเรียกว่าอาราเละนะครับ
อืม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 
แล้วก็ต้นหอมแล้วก็วาซาบิสด ใช่ตัวนี้ก็คือแล้วแต่ครับว่าจะปรุงแล้วแต่ลูกค้าเลย
อืม
ความน่าสนใจไม่ได้มีแค่เฉพาะเมนูเส้นๆเท่านั้นนะคะ เพราะเมนูข้าวอย่างแซลมอนชาสึเกะก็น่าสนใจไม่น้อย โดยทั่วไปนะคะจะรู้จักกันในชื่อโอชาสึเกะหรือในแถบเมืองเกียวโตเรียกกันว่า บูบูสึเกะก็คือข้าวแช่ญี่ปุ่นที่ประกอบไปด้วยข้าวสวยเนื้อสัตว์และปลาแซลมอนหรือปลาดิบทานกับเครื่องเคียงต่างๆเช่นผักดองสาหร่ายไข่ปลาวาซาบิและอื่นๆตามใจชอบก่อนจะราดด้วยน้ำร้อนจนกลายเป็นเมนูอาหารปรุงง่ายทานง่ายของชาวญี่ปุ่นที่รับประทานกันมานับร้อยปีกระทั่งช่วงคริสตศักราช 1970 สมัยเอโดะก็ได้มีการประยุกต์ใส่น้ำซุปและน้ำชาร้อนๆแทนและปัจจุบันก็ได้รับความนิยมไม่ใช่น้อยจนมีร้านโอชาสึเกะโดยเฉพาะบางแห่งก็เปิดเป็นกึ่งบุฟเฟ่ที่สามารถเลือกปริมาณข้าวและเติมน้ำซุปได้ฟรีไม่อั้นอีกด้วยค่ะ
พูดถึง Kyo Café & Meal
ครับผม
นะครับผมซึ่งพัฒนาต่อยอดจากเคียวโรเอ็นมานะครับผมตอนนี้ปัจจุบันมีกี่สาขาครับ
เกียวโรเอ็นเรา ใช่ครับ ตอนทั้งหมดมี2สาขาครับนี่คือเป็นสาขาแรกของเราอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม
ที่ไหนบ้างครับ อืม
9ชั้น 7นะครับ
ครับอืม
ส่วนอีกสาขาหนึ่งที่เพิ่งเปิดจะอยู่ที่ทองหล่อ J Avenue
อ๋ออยู่ที่เจวนิวเลย
ใช่อยู่ตรงข้างหน้าวิซูเปอร์มาร์เก็ตวิลล่าเลยครับผม
อนาคตคิดจะขยับขยายเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คิดว่าก็คือขยายไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ใช่เพราะตั้งแต่เปิดมาก็ตอบรับดีอยู่
ขยับไปเรื่อยๆ แล้ว Kyo Roll En ที่มีอยู่ปัจจุบันมีกี่สาขา
ทั้งหมดตอนนี้มี24สาขาครับผม
20 สาขาจะขยับขยายให้เป็นเคียวคาเฟ่หมดเลยไหม
ก็ต้องแล้วแต่สถานที่แล้วก็แล้วแต่กลุ่ม target ของลูกค้าด้วยครับผม
ก็ต้องมองไปนะครับก็ต้องรอดูกันว่า
ใช่ครับผม
Kyo Café & Meal เนี่ยจะเติบโตไปขนาดไหนนะครับ สำหรับสาขาเซ็นทรัลพระราม 9นี่ก็เปิดทุกวันแน่นอน
ถูกต้องครับผม
ตามเวลาห้าง
ตามเวลาห้างก็คือตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม
โอเคครับผมใครผ่านมาก็ลองมาแวะทานนะครับจะได้รับประทานอาหารญี่ปุ่นแบบว่าเบาๆสบายๆแต่ว่าอยู่ท้องแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับผม